หยุดนะครับก่อนที่ท่านยังไม่ดูคลิปนี้นะครับโปรดดูคลิปนี้โดยด่วนเลยนะครับ โปรดดูคลิปนี้ก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะพลาดเนื้อหาข่าวสารดีๆนะครับประเด็นของโจนาธานเข็มดีนะครับผมจะมาไล่เรียงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันเป็นความจริงนะครับจากแถลงการอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Advice Channel นะครับมาพบกับช่วง Breaking News หรือช่วงข่าวสารข่าวด่วนนะครับโดยทันควันแบบนี้เลยนะฮะก็เป็นประเด็นของโจนาธานเข็มดีครับที่เมื่อคืนนี้ใครที่ได้ดูไลฟ์สดของผมไปนะครับในคลิปเมื่อคืนนี้ทั้ง2ไลฟ์นะครับก็จะทราบกันดีว่าไทม์ไลน์เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะว่าน้องโจนาธานเข็มดีนั้นมีการทักมาหาผมก่อนที่จะมีการลง story IG ประเด็นของการบินกลับไปยังประเทศเดนมาร์กนะครับน้องก็ ส่ง message มาบอกผมว่าผมมีเหตุจะต้องบินกลับเดนมาร์กนะอะไรแบบนี้แล้วน้องก็หายไปนะครับไทม์ไลน์ประมาณนี้และผมก็ไปตามสืบอ๋อสุดท้ายคือช่วงที่หายไปนั้นคือน้องขึ้นเครื่องไปแล้วนะครับเพราะว่าใน Story IG ก็มีการโชว์ boarding pass นะครับมีการโชว์พาสปอร์ตอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นสรุปชัดเจนก็คือน้องมีอาการป่วยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงแบบนี้นะครับวันนี้นะครับล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนที่ผมจะอัดคลิปนะครับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการแถลงการนะครับจากแถลงของนายแพทย์ประจำทีมของทีมชาติไทยนะครับดังนี้นะครับดังที่เพจ FA Thailand หรือว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการโพสต์เพื่อแถลงข่าวเพื่อความกระจ่างความชัดเจนก่อนที่มันจะ คิดกันไปไกลนะครับด้วยคำพูดเหล่านี้นะครับนายแพทย์กิรติสุราการ แพทย์ประจำทีมชาติไทยแถลงกรณีโจนาธานเข็มดีถอนตัวชุด AFF Suzuki Cup 2020 จากกรณีที่โจนาธานเข็มดีกองหลังทีมชาติไทยชุดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้ขอถอนตัวออกจากทีมชาติไทยโดยทางมาโน่ โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ทำการหารือร่วมกับทีมแพทย์ประจำทีมทางทีมแพทย์มีความเห็นก่อนตัดสินใจให้นักเตะถอนตัวจากทีมชาติดังนี้โจนาธานมีปัญหาปวดท้องร่วมกับอาการท้องผูกตั้งแต่เดินทางมาถึงสิงคโปร์ช่วง 2-3 วันแรกแล้วซึ่งทีมแพทย์สงสัยอาการเริ่มต้นของโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนจึงมีการให้ยารักษาโรคตามอาการดังกล่าวแต่เนื่องจากความเข้มข้นในการฝึกซ้อมรวมทั้งอาหารสไตล์เอเชียที่นักเตะไม่คุ้นเคยทำให้มีอาการป่วยมากขึ้นระหว่างการซ้อมในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมาทีมแพทย์ได้ส่งตัวโจนาธานเข็มดีเข้าตรวจอย่างละเอียดทันที ที่โรงพยาบาลคูเทคพัทฮอสพิทอลนะครับด้วยการตรวจเลือดเอ็กซเรย์ช่องท้องและ CT สแกนผลตรวจทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์ปกติและแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลในวันเดียวกันเมื่อกลับมาเข้าแคมป์ทางทีมแพทย์ประจำทีมยังคงดูแลตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งได้มีการปรับเปลี่ยนเมนูอาหารให้เหมาะสมกับโจนาธานโดยเฉพาะด้วย แต่อาการปวดท้องยังคงรบกวนทั้งในชีวิตประจำวันและการฝึกซ้อมทางทีมงานจึงได้หารือกับตัวผู้เล่นจนได้ข้อสรุปว่าการให้ผู้เล่นได้กลับไปรักษาอาการป่วยรวมทั้งได้พักฟื้นเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์และมีความพร้อมในการกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดประกอบกับโจนาธานมีแพทย์ประจำตัวหรือก็คือ Family Doctor นั่นแหละครับที่ประเทศเดนมาร์กการดูแลติดตามอาการโดย แพทย์ประจำตัวที่มีข้อมูลทั้งหมดรวมถึงการส่งตรวจเพิ่มเติมในกรณีที่จำเป็นเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวจึงถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ผู้เล่นกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ในเร็ววัน นายแพทย์กิรติสุรการกล่าวนะครับอันนี้คือแถลงการอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้น โปรดเถอะครับอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดหรืออย่าไปแปลเปลี่ยนเนื้อหาข่าวสารให้มันเป็นในทางเชิงเมามันนะครับอันนี้ผมขอไม่เป็นอีกช่องหนึ่งที่จะไปทำข่าวแบบนั้นนะครับก็ขอนำสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงเป็นสิ่งที่มันถูกต้องที่ช่องทางสื่อกลางนะครับทุกสื่อควรจะนำเสนอนะครับคือสิ่งแบบนี้ครับเพื่อไม่เป็นการทำร้ายใครคนใดคนหนึ่งโดยที่เราอาจจะรู้หรือไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมอิงจากช่องผมที่ผมได้มีการคอนแทคกับน้องโดยตรงนะครับน้องก็ผมก็เล่าไทม์ไลน์ไปหมดแล้วนะครับในไลฟ์นะครับ โดยตรงเลยแล้วก็จากเนื้อหาข่าวสารนะครับเนื้อหาข่าวสารวันนี้ที่ทางสมาคม ท่านสามารถเข้าไปเปิดดูได้ครับทาง FA Thailand นะครับในเพจนะครับซึ่งชัดเจนครับเป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์เมื่อคืนนี้เพราะว่าผมวิเคราะห์จากไทม์ไลน์จากการได้คุยกับน้องเองน้องบอกมีความสุขดีเจชนาทิพย์เข้ามาร่วมซ้อมกันอย่างปกตินะครับ funny มากแบบนี้ครับซึ่งผมมีหลักฐานชัดเจนแต่บางอย่างผมมันจะเป็นการเอาเรื่องส่วนตัวในการคุยเอามาเผยแพร่ผมก็นำมาเล่าในมุมที่มันสามารถจะเล่าได้นะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าผมการันตีตรงนี้จากที่ผมติดตามแล้วก็คุยกับน้องมาตั้งแต่แรกผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเต้าข่าวแต่อย่างใดนะครับ และผมก็อิงมาตรฐานของทางช่องเราเสมอมานะครับจะนำเสนอข่าวสารที่มันเป็นบวกที่มันเป็นสิ่งดีงามนะครับเป็นสิ่งที่ไม่กระทบต่อใครใดๆให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อรักษาไว้ซึ่งบรรยากาศดีๆในการเชียร์ทีมชาติไทยครับเพราะว่าอะไร ในปัจจุบันนี้มันจะเห็นดราม่ามากมายครับจากการตีความไปเองการแปลข่าวสารการตีความข่าวสารคิดไปโดยที่วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาโดยที่มูลเหตุต่างๆเหตุและปัจจัยไม่ได้เพียบพร้อม หรืออาจจะไม่ได้ตรงสัก 100% อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ไปกันต่างๆนานาทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเกิดการขัดแย้งทะเลาะกันซึ่งผมอยากจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่รักษาบรรยากาศเหล่านี้ไว้ไม่ให้มันเกิดสิ่งที่มันไม่ดีแบบนั้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงสรุปให้ฟังแบบนี้นะเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยทุกท่านที่ติดตามข่าวสารต่างๆนานาโดยเฉพาะในช่อง Advice Channel นะครับผมไว้ในช่อง Advice Channel ก็ขอสรุปข่าวแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้การติดตามและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทั้งผมแล้วก็ รวมถึงนักเตะทุกท่านนะครับนักเตะทุกคนในสนามนะครับวันนี้เรามาส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับในการสู้ศึก ชิงแชมป์ AFF Suzuki Cup หนนี้นะครับซึ่งไทยเราวันนี้ 19:30 น.ก็จะมีศึกลงพบกับทีมชาติเมียนมานะครับมาร่วมแรงร่วมใจกันส่งแรงใจเชียร์ดีกว่าครับ อะไรประเด็นดราม่าอะไรที่มันไม่ชัวร์ไม่ใช่ขออย่าไปผสมโรงครับข้ามมันออกไปครับก้าวข้ามผ่านมันให้ได้ครับอย่าไป ร่วม ส่งเสริมเติมสีแบบนั้นนะครับขอย้ำแบบนี้นะครับวันนี้แอดไว้กับช่อง Advice Channel นะครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับและสำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ แถลงความจริงออกไปให้ได้ทราบกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ